ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมวันนี้เราเดินทางมาอำเภอแม่สายนะครับ บ้านศรีป่าแดงเป็นหนองของหมู่บ้านนะครับ เป็นป่าธรรมชาตินะครับไม่ได้ปล่อยนะครับผม วันนี้เราจะมาลุ้นกันดูในบัตรราคาจำ20 บาท แห่50เรือน100 บาทครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันดูวันนี้จะม่วนจะหมานขนาดไหนไอ้ที่เห็นมนๆนี่เป็นเจ้เหมยนะครับหมอกควันครับผม <laughs> แซ่บหูแซ่บตาหมดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมเดี๋ยวสักคำก็จะเปิดแล้วครับ อ้าวตาแรกของเรา
โอ้ปลา หลดซอดแซด
โอ้โห ป่าน้อยป่าซิวโดนศูนย์ บรรยากาศตอนนี้นะครับ สองกำผ่านไปยังไม่ได้สักตัว
มัน
มันหัวคำนี่แกเด็ก เอาปลาหมานก่อนปลาหมานก่อน มันปลาน้องห้องปลาปี้ถ้าจะเฮดีมาตึงปี้ตึงน้องเนอะ
หมอกควันขนาดนัก
ว้ายสงสัยจะได้เปลี่ยนเป็นปลาน้อยแล้ว4 เซนไม่ได้สักโตได้หัวหมานตัวเดียวอยู่
ว้ายหลุด ว้ายไปเห็นแล้ว
ได้ตัวเดียวหลอดบัดอย่าใส่เหย4 เซนเหลือตัวเดียว อีนางคำพีดกะได้ปลาข้าวแล้วกะ
โน้ไปให้หมด
มันรอดอะเธอมัน4 เซนอะ มีแวว จะได้ใจ2 เซนละ
ปะตองอะปากกาย
ปลาตองเจ้า บัตร20 บาท ได้มาละหัวหมาลงกระสังละ อันนี้ปลากระสูบเก็บไว้ก่อน
โอ้ย ออกไปให้หมด
เหลือมั่งไหม เหลืออยู่ ดีอีทอปลาตอง ดีอีทอปลาตอง
โอ้ยหลอดซอสซอสเซ็ตเซ็ต
รอดไปหมด เดี๋ยวจะเอาเซนเดียวริ้วมันเดี๋ยวก่อน ถ้ายกแป้นะ ปลาซิวก็จะมือเหลือละ เอาละครับพี่น้องครับเขาจะเปลี่ยนไปจำทีแล้วครับจำทางเขาไม่ได้ครับ
ว้าย โอ้โห โอ้ โห ซอสเซ็ตซอสเซ็ต
มันต้องเจอตาทีเฮ้ยพี่ชัย ถ้ารอดนี่ก็เอาอะ
ว้ายว้าย
เหลือกี่ตัว ป่ายังเข้าเอาหมดเด้อไอ้อย่างต้นนี่จับเอาหมดบัตรตั้ง20 บาทก่อนนะ มัวเหือเข้าไหนมาก็ยกได้เหือก็จะเอาหมดอะ
โอ้ยไปไหนแล้ว
ยังโดดออกไปได้อยู่ เฮ้ยปลาหวานปลาหวาน มาลงมาปลาหวาน มีปลาอะไรไหม สุดยอดเลย งั้นไปได้ปลาตะเพนกันเนี่ย ก็จำทีทีลงเฮ้ยจำห้างบัดท่าเขา
แต่ยาคลายเส้นที่สองคนอ่ะ
ยาคลายเส้นให้มดเป็นแพง มีกับปลากระจกอ่ะ
ยังไม่นั่งนั่นกัน ลงนะ ลุยลงนั่นต่อ
ปลากระจกแล้วร่อนเถอะ มากระจกก็เอามา ปะตองเจ้าปะตอง
อันนั้นได้ป่าใหญ่ผมรักแสดงนั่นน่ะ
ว้ายออกไปเห็นแล้ว
ยังโดดออกได้อยู่หรอ
แสดงผู้น่ะมันเฮ้ย แดงคุณนะ เป็นไงฮะ มาด้วยกัน เยอะมาก
จำกำลังหายใจลง
กระจ้างมันอย่างเพอมันลอยเหรอ
โอ้ยไปแล้ว ปลาข้าวใหญ่นั่นน่ะ โอ้ยไปให้หมดไปให้หมด <laughs> เหลืออยู่เหลืออยู่
เหลือสองโต โดนชุนละสองโต เจ้า ขายหมดขายเช็คมีขายหมดป่านั่นน่ะ ไม่ได้ตัวอยู่ นั่นเนี่ยได้อยู่ ปลาแว่นปลาหวีก็เอาหมด
โอ้ยไปเห็นแล้ว
ยังโดดออกได้อยู่ แล้วก็หมดลึง แน่มันเลิกอ่ะ ยกกับบักให้ตันมันอ่ะ
นั่น
แล้วก็โล่งลึงมันโดดออกหมดเลย
น้ำลึกอะเนาะยกปะตันมันอะ
ยกบักให้ตันมันก็หน้ามันเลิกล่ำท่วมปลายมัน
เอ้ยไปเห็นแล้ว
เหลือบ้างไหม ไม่เหลือเลย กุ้มกับป่าโดดในกะเฮา
เออ ไปเห็นแล้ว
มันก็ยังโดดออกไปได้อยู่เนาะ นอนนิ่มๆไม่จับห้องชูเขาอะ
นั่นนั่นไปให้หมดแล้ว
ยังโดดออกได้อยู่
เหลือสักตัว
สองตัวไปเหลือสักตัวออกไปหมด วันนี้อย่ากุ้มป่าให้แมวกินกันดิวันนี้
เด้อไปให้หมด
ไอตัวนี้หลังมันขำมันโดนได้
ทำคำก็ไปอะเนาะ
ห้ามขำกันให้ไปแล้วเปิดมันละ
เด้อ
จะโดดไปไหนมันจะโดดไปไหน มานี่ กูโคตรแล้วนะ กูโคตร ไปได้เวลาปิกบ้านตอดแห่ก็ตอดละ จำก็ตกละปิกบ้านได้ละ
ปลาข้าวก็ได้อยู่
ปลาข้าวก็ได้อยู่เปิดกับห้องปลาข้าวอยู่
ไหน
เจ้า
ขาห้าเอาไปหมดเนอะ
เจ้าขาห้านเก็บแล้วเจ้า
อันนี้ก็อย่าไปโซย โอ้หอย
หอยก็มี
โอ้ยตีถึงดินแล้วเว้ย มาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราขึ้นไปสรุปผลป่าด้านบนครับผมแห่ก็ตอดละ ปลาก็ได้ละจำก็ได้ตกละบัตร20 บาทครับพี่น้องครับ
โอ้ได้ปลาลิมลงด้วย
ปลิมก็ได้ฮะ
เจ้า
หนึ่ง
ไปเดี๋ยวขึ้นไปพอป่ากันตะบนไป
ได้ปลาลิมด้วย
อันนั้นปลาซ่อนอันนี้ปลาตอดแห อันนี้เป็นปลาเล็กปลาน้อย
พอกะกิโลไป
สักกิโลที่มีอยู่ไหม เดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปแล้วก่อน เอาสรุปผลปลาของเราในวันนี้ครับพี่น้องครับ
ปลาขาวสองตัว
เขาเจ้านะปลินี่
หัว นี่ล้อปลาตอง
ปลาลิมครับปลาลิม
ปลาซ่อน
ไม่ใช่ปลาซ่อนปลาต้อนแห
เดี๋ยวปลาป้าไปเอาปลาซ่อนมากัน
มีปลาขอไหมครับ
เอาละครับพี่น้องครับ ผลปลาของเราวันนี้นะครับถือว่าคุ้มอยู่นะครับบัตร20 บาทนะครับสำหรับวันนี้มีอย่างแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับบ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ